สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddy-vj
และเช่นเคยนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากพูดคุยกับเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถส่งเป็น SMS มาได้ที่ 4827235 ครั้งละ 3 บาท เฉพาะ True Move และ True Move H นะจ๊ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าลืมร่วมสนุกกับเราค่ะเพื่อที่จะชิงเสื้อที่เราทุกคนกำลังใส่อยู่ตอนนี้นี่ สวยมากเลยนะคะ กับหัวข้อ SMS ที่ถามว่า ปีใหม่ทั้งทีคุณจะจุดจุดจุดทำอะไรจ๊ะ
ตอบมามากที่สุดและโดนใจเราที่สุดนะคะ รับไปเลยเสื้อยืดของเรา Buddy-vj ค่ะ
ใช่ค่ะทั้งหมดนะคะก็มีถึง 12 รางวัลค่ะ แล้วก็ติดตามนะคะ ผู้โชคดีนะคะ เราจะประกาศในวันพุธที่ 4 มกราคมนี้นะคะ ทาง Facebook Fanpage ของ AF Channel ค่ะ อย่าลืมไปดูนะคะ
แล้วก็วันจันทร์อังคารที่ผ่านมานะฮะเราก็ท้าความคิดนิดนึงเราก็มีการเอาเทปเก่าๆนะไฮไลท์เด็ดๆเจ๋งๆนะนำมาเปิดดูกันรายการระลึกความหลัง
ครับผม
นะฮะ
เป็นไงล่ะดีไหมกินโดนไปเยอะไหม
ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยพอดีไม่ค่อยได้ทำอะไร
โอ้โห
เพราะกินไม่ค่อยได้พูดอะไร
ไม่ค่อยได้พูดครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเรามากันพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
เอาเช็คชื่อกันหน่อยนะครับสำหรับเทปวันจันทร์เอามีใครอยู่มั่งอ่ะ ครบไหมครบไหม ครบเอาวันอังคาร
ครบค่ะครบค่ะ
วันพุธ
วันพุธเหรอ
วันพฤหัสพฤหัสพฤหัส โอ้ยหนักใจกับวันพฤหัสจริงๆมีวันพฤหัสแบบนี้ไม่อยากมีวันศุกร์เลยนะครับเอาล่ะวันศุกร์อยู่ไหมอยู่
หายไป
เดี๋ยวพี่มิกกี้หายไปไหน
ห้ามเล่นห้ามเล่น
ปีนต้นถั่วอยู่ปีนต้นถั่ว
ไม่ใช่
หายไปไหน
ติดภารกิจมิกกี้ติดภารกิจ
พี่ไม่เห็นเหรอเป็นนางเอก GTH เดี๋ยวนี้
เออ
ไม่เป็นไร
ทั้งหมดทั้งมวลไม่เป็นไรวันนี้เราก็อยู่กันเท่านี้พอครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคำถามมากมายสนุกคำถามแหลมๆรับปี 2012 เลยนะครับเรียกว่า เป็นการกระตุ้นสมองรับปีใหม่เลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปพักชม MV Are You Insane ของพี่โบนก่อนเลยครับ
R U N C นี่เจอเป็นบ้าหรือไง
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Buddy VJ New Year Special ค่ะ
เอาล่ะลูกเอ้ย
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เราก็บอกไปแล้วว่าเราจะมีเสื้อเนี่ยมาแจกกัน12ตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดจริงๆ ต้องส่ง SMS มาค่ะในหัวข้อที่ว่าปีใหม่นี้คุณจะ
จุดจุดจุด
จะอะไรจะอะไร ส่งมาเลยค่ะที่ 4 8 2 7 2 3 5 3 บาท True Move
นี่ ลีล มันเยอะ
ชิงรางวัลกันนะครับส่งมาใครส่งมาเยอะและถูกใจเรามากที่สุดนะครับ วันที่ 4 มกราคมไปดูรายชื่อผู้โชคดีได้มี 12 รางวัลด้วยกัน และวันนี้รวมตัวกันขนาดนี้แล้วก็มีเรื่องราวสนุกๆมาฝากแน่นอน นั่นก็คือเราจะมีการถามคำถามและตอบคำถามฉลองปีใหม่ เราจะดูกันที่ว่าไหวพริบปฏิภาณของเหล่า VJ ใน Buddy-vj ของเรานี่จะล้ำเลิศแค่ไหนนะครับ ใครมีคำถามอยู่ในมือบ้าง
มี
ผมขอคนแรกเลยคำถามที่หนึ่งขึ้นมา
ผมครับ
ครับผมน้องเบนทำหน้าที่
โอเคฮะ
น้องเบน
ไม่เดี๋ยวไปวิ่งสนามบอลก่อนค่อยกลับมาถาม
ไม่ใช่
ยืนบนเก้าอี้ยืนบนเก้าอี้
ถามว่าแพรกับ อันนี้ปั๊มหรือปั๊มอะพี่
ปั๊มขอโทษนะครับท่านผู้ชมพอดีว่าฝรั่งอ่านภาษาไทยยากนิดนึง
ขอโทษครับเป้งไงพี่
ปั๊มแพรปั๊มมิ้น
ถ้าประเทศไทยหิมะตกคุณจะจุดจุดจุดครับ
ถ้าประเทศไทยหิมะตกมิ้นจะ
มิ้นจะเปิดร้านน้ำแข็งใส
ต้นทุนจะถูกลงเพราะว่าเรามีหิมะ
คนต่อไปใครผมครับพระแพรครับพระแพรครับ ถ้าหิมะตกพระแพรจะ
ต้องลุกไหมคะ
ไม่ต้อง
ต้องลุกก็ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องไปไทยหิมะตกแช่จ้ะ
แอจ้า
แก้ผ้าค่ะ
หิมะตกแล้ว
เฮ้ยแก้ด้วย แก้ด้วย
สั้นๆใช่ไหมแค่นี้
เดี๋ยวต่อไปต่อไป
ปั๊มครับปั๊มครับปั๊มยังไงครับผม
ปั๊ม ถ้าหิมะตกปั๊มจะ
ถ้าประเทศไทยหิมะตกนะคะ หนูขอไปเดินจับมือกับคิมยองจุน แล้วก็มาริโอเมาเลอร์
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร อันนี้เขาก็ยังมีแบบกินน้ำแข็งใสนี่เชื่อมโยงกันนี่หนาวก็อยากหนาวหนาวไปเลย
แก้ผ้า
แก้ผ้า
แก้ผ้าเอง
นี่คืออะไร
อันนี้
อ้าวก็ไปเดินจับมือกับไอดอลไงเพื่อความอบอุ่น
เบอร์เจอร์ละไอ้คิมยองจุนอะไรนี่คือไอ้ซีอิ๊วเหรอ่ะอ๋อนั่นยันวายุนโอเค
ไปหนึ่งคำถามแล้วใครถือคำถามที่สองอยู่ในมือ
สองค่ะขอให้ทุกคนนะคะฟังให้ดีเพราะว่าชี้ใครแล้วตอบเลยนะจ๊ะอะไรนะ
พี่ลูตัน
ถ้าโลกนี้เหลือแค่ระหว่าง 1. สาวหุ่นสะบึมไร้สติ กับ 2. สาวไม้กระดานอัจฉริยะ คุณจะเลือกใครและเหตุผลยังไงถามตั้มค่ะ เลือกใคร
ผมเอาทั้งสองเลยไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ค่ะ สาวหุ่นสะบึมไร้สติ
ทุกวันนี้ก็เป็นกระดานอยู่แล้วครับ
อัจฉริยะ
ผมขอเลือกกระดานเหมือนเดิมก็ได้
ยังไงยังไง
ได้สิ
อายว่ะกลับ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 
คนต่อไปนะคะ ถามเบนค่ะ
เอาสาวสะบึมหุ่นเซ็กซี่
ไม่
เหตุผล
ก็เป็นผู้ชายครับเซ็กซี่ไง
เราต้องปล่อยอะไรพวกเนี้ย
ไม่ใช่
มันสัญญาอ่อน
ขอท่าอะไรสติอีกรอบหนึ่ง
พี่ปองกูไม่กลับแล้ว
อีกคนหนึ่ง
ไม้กระดานและสติ
อีกคนหนึ่งเตรียมตอบนะคะ น้ำแข็งค่ะ
เอาสาวหุ่นสะบึมครับไร้สติครับ
ดีแล้วไม่มีใครมาแย่งกู
เหตุผลเหตุผล
ชีวิตไม่เคยเจอของใหญ่เลยครับ
โอ้ยนี่มันด่าศาสตร์ยันคนแรกเลยนะเนี่ยมันด่าศาสตร์ยันคนแรกเลยถามที่สามคำถามที่สาม อยู่นี่ อยู่นี่นะครับ ฟังนะครับผมบอกได้เลยว่า ฟังนะครับคำถามยาวมาก ถ้าพรุ่งนี้โลกแตก จะทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้าย ผมบอกเลยว่าผมถามเยอะด้วยถาม6คน นะครับใครบ้างวันนี้ คนแรกครับพี่กฤษครับ
ถ้าวันพรุ่งนี้ ถ้าเหลือแค่ที่ฉันเหลือเวลาอีกเพียง1 วัน ฉันจะกินผู้ชายให้หมดโลก
เอาคนที่สองนะครับ พี่กีครับ
ครับผมครับ ถ้าวันพรุ่งนี้โลกจะแตก
ครับผม
ใจเย็น2 5ใจเย็น
ผมก็จะกินผู้หญิงให้หมดโลก
อาดามเป็นเอ
คนที่สามครับ กรีนครับ
กินจะเดินเข้าไปหาเจมีนครับ
แล้ว
กินจะกลับเจมีนแล้วบอกว่า สมควรแล้วถึงเวลาของแก
ส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่คือความจริงนะเจมีนจะเข้าไปแล้วบอกว่าเจมีนขออโหสิกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกับเจมีนมา
คนที่สี่นิวครับ
ไปแก้ผ้ามาวิ่งบนรถไฟฟ้าค่ะ
แก้ผ้าบนรถไฟฟ้า
เอฟแกชอบแก้ผ้า
ไอ้ที่ผู้หญิงก็ชอบแก้ผ้า
คนต่อไป
คนต่อไป
แอนครับ
อ้าวนั่นไงไม่ได้เทียนคิดเลยไง
กลับบ้านไปนอนก่อนแม่คิดนานกันเนี่ย
แอนจะดัดฟันก็บอกเขา
เอาเก็บไว้
โอเคพอ
เอาเก็บไว้ต่อปีหน้า
อยากใช้เงินที่มีอยู่ให้หมดสิ้น
ซึ่งมี5 บาท โดนัท2 อัน โดนัทเหลืองเลยน้ำตาล
คือแจกเขาให้หมดเลยให้ทุกคนมีความสุขทั่วๆ
<laughs>
ขอบอกด้วยความสนิทกันของลาซิต้าซังพอ
ครับ หมดแล้วครับ เพราะว่ามิกกี้ไม่อยู่ เอาละแล้วก็สำหรับ 5 คนนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่ทำไปแล้วนะครับไอ้ที่บอกตอบกันมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดโลกไม่แตกแล้วพูดได้3พยางค์จะพูดว่า
อร่อยมาก
พี่กิตครับแรกพี่กิตอร่อยมากต่อไปพี่กีครับ
อย่าคิดมาก
ต่อไปต่อไปต่อไปกรีนครับ
ข้ามไปก่อนได้ไหมอ่ะ คุณเจมี่ตะกี้เราจะบอกว่าอะไรนะเราบอกว่า
สมควรแล้ว
เราบอกว่า สมควรแล้ว
เอาต่อไปต่อไปนิวครับ
ไม่รู้อะไรอ่ะ แก้ผ้าเซ็กซี่ไหม
ต่อไปแอนครับ
กินอะไรล่ะ
เฮ้ยมันเกิน กินอะไรล่ะสี่นะ
กินอะไรล่ะ เออ
กินอะไรพอเหลือ3กินอะไรโอเคคำถามที่3หมดแล้วครับ
คำถามที่4ครับ
สี่ค่ะ
ครับคำถามที่ 4 ครับ
มันต้องขึ้นมามัน
ต้องขึ้นอย่างนี้ ทุกคนฟังคำถามครับ ถ้าในโลกนี้เหลือแค่หนุ่มหล่อใจคดกับหนุ่มหน้าผดใจกว้าง จะเลือกใครเพราะอะไรครับ คนแรกครับพี่ลูกตาลครับ
หนุ่มหน้าผดใจกว้างค่ะ
ทำไมครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราจะได้สบายๆเราจะได้ช่วยนู่นช่วยนี่ไงเราเป็นคุณหญิงคุณนายนั่งนิ่งๆ
เอาใช้ใจเขาใช้ใจเอาใจเข้าหาเราโอเคเรียบร้อยเจมีนครับ
โอ้ยมันเอาหนุ่มหน้าผดใจกว้างสิ
หนุ่มหน้าผดใช่ไหมหน้าผดอย่างนี้นะ หน้าผดอย่างนี้นะ แบบหน้าผดใจกว้างคุณเลือกแล้วเพราะอะไรครับ
เอางี้ดีกว่าฉันเอาหน้าหล่อดีกว่า
หน้าหล่อใจคด
หน้าหล่อแล้วชวนขึ้นคอนโดอะไรอย่างงี้ป่ะ
สรุปเจ๊อะไร
ไปคอนโดพี่ไหมลูก
เอาหน้าผดใจกว้างดีกว่าอยากสบายเหมือนกันอยากเป็นคุณนาย หน้าไม่เกี่ยวอย่างอื่นเรารู้เรื่อง
โอเค คนต่อไปครับพี่พิงค์ครับ
เอาหน้าหดใจกว้างแล้วพามันไปเลเซอร์กับศัลยกรรมค่ะ
อันนี้คือหน้าหดใจกว้างสามารถเลเซอร์ทันไหมเนี่ย
ไป
คนต่อไปคนต่อไป
ลำดับที่5ครับ
คนต่อไป เอาหมดแล้วเหรอ ครบคนแล้วเหรอคำถามต่อไปคำถามต่อไปเป็นของกิจนะครับ เรื่องคำถามนี้เป็นคำถามที่ว่า วันหนึ่งมีดาราฮอลลีวูด มาหาที่บ้าน และบอกว่าจริงๆแล้วนั้นเนี่ยเป็นญาติห่างๆกันกับคุณ คุณจะทำอะไรถามปอครับ ปอ
ตั้มเลยไปเข้าห้องน้ำไหม
เราไม่ได้ระบุเพศนะเกิดเป็นผู้ชายเกิดเป็นผู้ชายมา
คนไทย
ถ้าเป็นแบรนด์พิงมา
ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย
ขอตังค์หน่อย เจอญาติที่ไม่ได้เคยเจอกันก็ขอตังค์เลยนะครับสำหรับคนต่อไปนะครับปองครับ
ปองใช่ไหม
ใช่
ปองก็จะถามว่า Oh my god what the hell is you doing?
หมายถึงดาราฮอลลีวูด
เอาแล้วเรารู้เรื่องไหม
ขออีกรอบ
Oh my god what the hell อันนี้ฮอลลีวูดนะแต่ว่าเราเหมือนฮอลลีวูดมาก
และถ้าวันหนึ่งมีดาราฮอลลีวูดมาหาที่บ้านแท็บแท็บจะพูดว่าอะไรครับ
หน้ามันคุ้นนะ
เอาล่ะ เอาล่ะ นี่เป็นคำถามสนุกสนุกของพวกเรา Buddy-vj ครับ
แต่ว่าค่ะคำถามยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีคำถามอะไรมาให้พวกเราตอบกันอีก ต้องคอยติดตามนะคะ หลัง MV I Need a Doctor นะคะ ของ Dr. Dre featuring Eminem และ Skylar Grey ค่ะ
เจ๊ครับ
I need a doctor.